สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาเสนอพานท้ายของผมนะครับตัวนี้จะทำจากไม้มะม่วงนะครับไม้มะม่วง ก็ทำสีดำแดงนะครับตัวนี้จะเป็นสีดำด้านครับ ดำด้านตรงนี้ผมจะทำให้เป็น texture แบบหยาบๆคล้ายๆกับการพ่นทรายครับผม จับได้สบายสบาย ก็ตัวนี้ก็สามารถปรับขึ้นลงได้ครับขึ้นลงขึ้นลง ปรับขึ้นขึ้นลงได้ถ้าเกิดปรับได้ระดับแล้วเราก็ล็อกน็อตตัวนี้นะครับ ก็เลือกตามระดับนะครับสมมติว่าผมชอบระดับนี้นะก็ประมาณนี้ มาเข้าไประดับนี้เนี่ย ต้องไปขันน็อตขึ้นไปเดี๋ยวครับ ก็สามารถไขได้โอเค เนี่ยครับผมปรับระดับได้ครับตัวนี้ก็ปรับได้เหมือนกันตัวนี้ครับก็สามารถปรับลงได้1ระดับครับ ผมได้เจาะรูไว้แล้วถ้าเกิดไม่ชอบระดับนี้ก็ ขันไอ้น็อตตัวนี้ออกนะครับขันออก2ตัวแล้วก็ขยับ แล้วก็ขันเข้าเพราะว่าผมเจาะรูแล้วตรงนี้ครับผม ตัวนี้ผมก็แกะลายนะครับแกะลายแล้วก็ทำผิวหยาบคล้ายๆกับตรงนี้แต่จะไม่หยาบมากนะครับจับสบายมือดีครับผม ตัวนี้ทำจากไม้มะม่วงไม้มะม่วงนี่คือ พอดีว่าที่บ้านผมทำธุรกิจเกี่ยวกับไม้มะม่วงนะครับผมก็ทำพวกแจกันไม้ ชามจานไม้อะไรพวกนี้ครับของตกแต่งบ้านจากไม้มะม่วง ไม้มะม่วงนี่มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าน้ำหนัก ไม่หนักมากเหมือนไม้ประดู่ ไม่หนักเหมือนกับ ไม้ เนื้อแข็งที่ใช้ทำไม้ประดู่มั่ง ไม้มะค่าอะไรพวกนี้จะมีน้ำหนักมากกว่าไม้มะม่วง แล้วก็ทนครับผมทน ไม่ ก็มันไม่เปราะบางเหมือนกับไม้กระถินนะครับไม้กระถินนี้จะเบา แล้วก็ไม่ค่อยจะแข็งแรง ไม้สักก็ ผิวก็โอเคแต่ว่ามีความเปราะจะไม่เหนียวเหมือนจะไม่เท่ากับไม้มะม่วงไม้มะม่วงนี่เหนียวครับ ทนเพราะว่าผมก็ใช้ทำพวกของแต่งบ้านทำแจกันไม้ พวกนี้นะครับ ตัวนี้ปรับได้ครับผม ก็อันนี้ก็ การปรับระดับ คือตัวนี้ผมจะยังไม่ได้เซาะร่องครับผมจะขายไปทั้งแบบนี้เลย 1,800 บาท พร้อมค่าส่งฟรีค่าส่งนะครับผมแบบนี้เลย 1,800 บาท ความกว้างตรงนี้ที่ผมเว้นไว้ก็ น่าจะอยู่ที่1 นิ้ว นิ้วครึ่งกว่าๆนะครับ ประมาณ นิ้วครึ่งกว่าหรืออาจจะ1 นิ้ว 6 หุ่นเกือบจะ6 หุ่นประมาณนี้ครับ ก็คิดว่าน่าจะสามารถใส่ได้หลายแบบเพราะทำ PCP ก็น่าจะได้ CO2 PCP หรือว่าถ้าเกิดจะไปทำ CZ ก็น่าจะสบายครับผมCZ ถ้าเกิดจะเอาไปใส่ลูกกด CZ ก็ให้ช่างใช้ เราเตอร์เกลาตัวนี้เข้าไปสักหน่อยหนึ่ง เข้าไปสักหน่อยหนึ่งเราเสร็จแล้วก็ทำสีดำด้านอีกทีหนึ่งสวยครับผม ก่อนที่จะลงสีดำก็ พ่นแลกเกอร์ไปทีหนึ่ง นะครับพ่นแลกเกอร์ไปหนาๆแล้วก็ขัดแล้วก็ลงสีดำมันจะได้เนียนครับ ตัวนี้นะครับ โอเคครับพานท้ายไม้มะม่วง 1,800 บาทมี1ชิ้น ครับผมวันนี้ผมถ่ายวันที่ 15 มีนาคม 2556 นะครับผม 15 มีนาคม เวลา 6 โมงเย็นเกือบๆประมาณนั้นโอเคนะครับ สวยครับ พานท้ายไม้มะม่วงนะครับสนใจติดต่อมาได้ทาง PM นะครับผม ขอบคุณครับ